ระหว่างพักเบรกเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านไปครึ่งแรกแล้ว
เนาะขอได้ไหมเนาะเนี่ยขอได้ไหม
พารากอน เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
สนุกดีค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ร้อนไปหมดเลยค่ะร้อนค่ะ
ร้อนร้อนเพราะอะไรครับ
ไฟค่ะ <laughs> ร้อนรุ่มไปหมดเลยค่ะ
เหรอครับ อืม
เมื่อยหน้ามากเลยค่ะตอนนี้
ตอนนี้พระเอกไปไหนครับ
ค่ะ ฉี่ชี้ค่ะไปฉี่ชี้ ชิงช่องไปชิงช่องค่ะ
วันนี้ ให้ โปรโมทสำหรับแฟน
ก็ติดตามชมนะคะสามแซบอาทิตย์นี้นี่ เข้มมากชงเข้มมากนู่นนู่นนู่นมาละเข้ามาละ
ๆใช่ไหม โอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปไหนมาครับ
เข้าห้องน้ำครับ
นิดนึงนะคะก็คือเปิดเบรกสามมาค่ะ
ตอนนี้แฟนคลับยังอยู่เต็มนะครับ
เข้าวงการออกแล้วก็เรามาเริ่มที่ภาพต่อถ่าย
พักเบรกนิดนึง จะบอกเลยแฟนๆเมื่อกี้นี้ระหว่างบันทึกรายการ แซ่บมาก
ใช่ค่ะ
ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มเข้าบันทึกเทปรายการต่อแล้วนะครับ บ๊ายบาย